ก้อนเมฆสีเทา หอบเอาไอน้ำเดินทางมาไกล เจอกับภูเขาใหญ่ จึงตกลงใจกลั่นไอเป็นฝน เหมือนพี่เก็บใจใส่กุญแจไว้รอใครสักคน คนที่
<laughs> โอ้ยกำลังเพราะสั่งเลยตีได้ไหมนี่ตีตี
ตีแล้ว
มันไส้
คันมากเลยกู
งั้นเข้าเรื่องดีกว่าค่ะ
เข้าเรื่องดีกว่า
ร้องเพลงไม่จบก็ไม่เป็นไรค่ะ
เรื่องมีอยู่ว่านะฮะ คัน สวัสดีเพื่อนๆนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียน
ปลูกได้ขยายเป็น วันนี้พามาดูอะไรคะนี่
วันนี้พามาดูมะเดื่อต้นที่เราเสียบไว้ใส่ตอมะเดื่ออุทุมพร
ค่ะ
แล้วช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเข้าสู่ช่วงหน้าฝนใช่ไหมกู
ค่ะ
พอช่วงหน้าฝนแล้วใบของมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยจะสวยเอ้ยมะเดื่อฝรั่งของเราที่เสียบแล้วมันจะสวย
สวยมาก
พอสวยเสร็จปุ๊บมันก็จะมี แมลงมีหนอนผีเสื้ออะไรพวกเนี้ย
ใช่
มันก็จะเข้ามาอยู่
เพราะว่าเขานอกจากสวยแล้วเขาก็หอมด้วยนะคะ
ใช่ ทีนี้นะวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรหรอกวันนี้เรื่องของเรื่องก็คือผมจะพาพี่ๆเนี่ย มาแต่งกิ่งมะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ยออก
ค่ะ
นะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งที่มันอยู่เนี่ยมันแน่นจนเกินไป
ค่ะ
แต่การแต่งกิ่งมันจะมีอยู่สองแบบก็คือหนึ่งเราแต่งแต่กิ่งอ่อน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สองก็คือให้กิ่งแก่หน่อยก็สามารถที่จะแต่งได้ แต่ถ้าแต่งตั้งแต่ต้นอ่อนๆเนี่ยมันมีข้อดีว่ามันจะไม่ทำให้
ค่ะ
พุ่มเนี่ยทึบ
ทึบ
ถ้าพุ่มทึบมันจะมีหนอนมีแมลงเข้ามาอยู่เยอะมาก
มีมดหอบเพี้ย
มันไม่โปร่งอะพูดง่ายๆ
ค่ะศัตรูพืชเต็มไปหมด
แล้วทีนี้ ใช่แล้วทีนี้แสงแดดมันก็จะส่งถึงข้างในด้วย
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะ
ค่ะ
ส่วนมากเราจะเสียดายไงกิ่งเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องดูว่าเราจะเอาทรงไหนทรงกว้างหรือทรงแคบนะฮะ
ค่ะ
เราก็เดินดูฮะนี่ดูอยู่5 รอบแล้วฮะยังไม่ได้แต่งเลยฮะ
<laughs> มุมทางนี้ไม่นะนี่ทางนี้
เดี๋ยวเราดูก่อน
เอาจะได้แต่งไหมคะนี่
ได้แต่งสิฮะ แต่งเลยดีไหม คิดว่าชอบ
โอ้พอเริ่มดูทรงได้แล้วก็ตัดชับชับชับเลยนะคะ
เห็นไหม ใช่ฮะ
เริ่มโปร่งแล้วนะคะนี่โอ้โห
เห็นไหม โปร่งไหม
โปร่งขึ้นมาเยอะเลย
ไม่ใช่แต่โปร่งธรรมดานะกู
ค่ะ
โปร่งใสเลย
โปร่งเลยทีนี้
อันนี้เอาออกก็ได้ แค่นี้พอเห็นไหม
โอ้สวย สวยเลยนะคะ
สวยไหมฮะ
เป็นต่อไปก็จะเป็นกิ่งหลักสองกิ่งสี่กิ่ง
ต่อไปพวกนี้ก็จะเป็นกิ่งเมนหลัก แล้วอันนี้เราก็เอาไปเสียบ เอาไปเสียบได้
ค่ะ
มาที่ต้นนี้
โอ้ วันนี้ตัดให้ดูสองต้นเลยนะคะ
ใช่ เราต้องดูทรงของไม้ของเราก่อน
ค่ะ
ถ้าเราดูทรงเสร็จปุ๊บเราก็จะเห็นเลยว่าเราควรจะไว้กิ่งไหน อันนี้เอากิ่งนี้มันใหญ่กว่าหมู่กลางมา
โอ้ สวยสวย
เนี่ย
เหมือนคนผมรกๆนะคะ วันนี้ได้
สางออกเลยนะ
ตัดผมใหม่สางผมใหม่ในหัวโล่งเลยนะคะ
แต่ก่อนเหาเต็มหัวว่ะ
<laughs> เหาเต็มหัว
เห็นไหมโก
สวยสวย เออ นี่ไง
เห็นไหมแล้วเราก็จะแต่งแบบนี้ฮะ ค่อยๆแต่งไปแต่ละต้นแต่ละทำมันก็เริ่มจำมันก็เริ่มแต่งแล้ว
โอเคเลย กิ่งที่ตัดออกไปเราก็เอาไปเสียบกับอุทุมพรต่อได้
อันนี้เอาไปเสียบได้เลย กิ่งพวกนี้เสียบแตกตาไว
แตกตาไว
ใช่แตกตาไวมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปเสียบ มีอยู่สองอย่างฮะ
ค่ะ
สายกับเขียบ
ฮะ
เสียบกับขาย
<laughs>
<laughs> อ่ะไปโอเคสำหรับวันนี้หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็น มีสาระดีๆไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้
ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน ถูกไอฝน จากบ้านนา มาดน พ่อก็